Und dann mache ich eine Decke drüber.
So. <laughs> Super. พักก็จะรกๆกันนิ
Okay.
ดนึง
Jetzt, wo ist die rosane Decke? Auf jeden Fall, diese Matte. Das, ja. Lass mich ein bisschen.
โอเค
Das kannst du mir geben. Hier nicht. Das, was du hergebracht hast, auch die Folie und das Stretch.
วันนี้เราจะมาเก็บอุปกรณ์ที่เหลือจากบ้านหลังใหม่นะคะ ที่เราซื้อแล้วเราก็ซ่อมแซมนะคะ ไม่ได้เสร็จเรียบร้อย 100% ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าอุ้มจะมาอธิบายนะคะว่าทำไมเราขายบ้านหลังนั้นนะคะ บ้านหลังใหม่ไปแล้วหรือยัง แล้วราคาเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวอุ้มขอยกยอดไปในคลิปหน้านะคะ วันนี้อากาศดี เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปเอาน้องต่ายมานอนตากแดดกันค่ะ อยู่ไหนนี่ ฮบละฮบละตากแดดลง เฮ้ย เฮ้ย Komm her, lass dich rein, lass dich rein, komm. Komm her. เอามาเลยถอดเสื้อให้เลย เอ้ยอย่าไป น้ำ อ้าวลูกกินหญ้า บรอกโคลี่ ใช่เจ้าหมกเปียกวะลูก ยังติ๊งต้องอยู่อีกนะ รู้จักกันมาเป็นปีแล้วยังติ๊งต้องอีกนะ สวัสดีค่ะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ อุ้มทักทายทุกคนเลยจาก Serbia เบียเบียเบีย <laughs> ทักทายทุกคนจากประเทศ Serbia นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้เนาะ เป็นอาทิตย์แรกของการเริ่มทำงาน อุ้มหวังว่าทุกคนจะ มีพลังในการเริ่ม ปีใหม่นะคะ อาทิตย์ใหม่เดือนใหม่ของการเริ่มต้นการทำงานเนาะก็สู้ๆนะคะ กิจกรรมช่วงฤดูหนาวของคนที่ยุโรปนะคะ ทุกคนคะมันจะมีจำกัดนะคะ ถ้าใครที่มี hobby อย่างไปฟิตเนสนะคะ ไปออกกำลังกายไปพบปะนะคะ มีงานอดิเรกก็ดีไปค่ะเนาะก็แก้เหงาไปช่วงหนาว แต่ว่าอย่างอุ้มไม่ได้มีงานอดิเรก ไม่ได้ไปฟิตเนส ไม่ได้ไปว่ายน้ำไม่ได้อะไรเลยค่ะทุกคน กิจกรรมดังนั้น ช่วงฤดูหนาวของอุ้มก็คืออยู่บ้านนะคะทำกับข้าวดูแลลูกๆ ดูแลสามี แล้วก็ถ่ายคลิป นั่นเองค่ะ ช่วงนี้หลายๆคนนะคะ เขาก็มีโอกาสได้กลับประเทศไทย ซึ่งนะคะทำไมอุ้มไม่กลับหรอ แบบมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีเงินหรือเปล่า หรือเป็นอะไรทำไมไม่กลับนะคะ ก็ปีนี้ค่ะทุกคนอุ้มตั้งใจว่าหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ฉุกเฉินนะคะ อุ้มก็ ไม่มีโครงการนะคะว่าจะกลับประเทศไทยค่ะทุกคนค่ะ วันก่อนอุ้มโทรศัพท์คุยกับพ่อนะคะก็
Egal.
ถามถึงสมชายนะคะ FC ใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักว่าสมชายคือใคร สมชายก็เป็นแมวน้อยนะคะ ที่อุ้มรับอุปการะมาจากเมืองกาญนะคะ อุ้มก็ถามพ่อนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สมชายแล้วพ่อสบายดีไหมนะคะ รอบนี้ไม่ลืมถามว่าพ่อสบายดีไหมนะคะ รอบก่อนนู่น <laughs> โทรถามถึงแต่แมวนะคะ ไม่ได้ถามถึงพ่อตัวเองค่ะทุกคน ก็บอกพ่อว่าปีนี้ไม่ได้กลับประเทศไทยนะ พ่อก็บอกว่าเป็นอะไร ไม่มีเงินหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้มก็บอกว่าไม่ใช่ ก็คือปีที่แล้วก็ไปมาแล้วนะคะ ปีนี้ก็เลยคิดว่า จะขอพักสัก1ปีเก็บเงินนิดนึงค่ะทุกคน เพราะว่า อุ้มมีโครงการจะทำบ้านปลูกผักนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตค่ะทุกคน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนนะคะ มีค่าใช้จ่ายค่ะทุกคน เราต้องลงทุนนะคะ เราต้องมีเงินติดกระเป๋านะ ถึงจะทำบ้านนะคะ ปลูกผักเล็กๆได้ อย่างอุ้มเคยดูใน อินเทอร์เน็ตค่ะทุกคนค่ะ บ้านหลังเล็กๆอ่ะเขาขายตั้ง 700-800 ยูโรนะคะทุกคน 700-800 ยูโรก็ 30,000 กว่าเลยนะ แล้วเราจะทำเองค่ะ อุ้มก็เลยคิดว่า เราอะทำเอง คือสวนะคะ เป็นคนที่ชอบประดิษฐ์ประดอย ทำนู่นทำนี่ช่างนะคะ เล็กๆน้อยๆ แกก็น่าจะทำให้ได้ อุ้มก็เลยคิดว่าเราก็จะใช้เงินนะคะ จาก YouTube บางส่วนที่อุ้มนะคะ มีรายได้ เอาเงินตรงนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ มาทำให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดสำหรับตัวของเราเองนะคะ แล้วก็สวนผักของเราค่ะ อุ้ยนั่นก็แปลว่าทำ YouTube ได้เงินเยอะมากเลยเหรอ ไม่ได้เงินเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาทำคุกกี้เนยสดอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เนื่องจากว่ารอบแรกที่เราทำไปน่ะ หมดแล้วนะคะ สวกินทุกวัน กินตลอดเวลาค่ะทุกคน ดูทีวีไป จุบจุบจิบจิบไป กัดไป กินไป ตอนนี้หมดแล้วค่ะ ไม่เหลือเลย อุ้มก็เลยคิดว่าอะถ้าอย่างนั้นก็ทำคุกกี้เนยอีกรอบก็แล้วกันเนาะ วันนี้จะมาทำเค้กเนยสดนะคะ ไม่ใช่เค้ก มาทำคุกกี้เนยสดแล้วกันนะคะ แล้วรอบนี้ก็จะทำแป้งใช้นะคะ 1 กิโลกรัมค่ะทุกคน ส่วน สูตรนะคะ อุ้มก็แปะไว้ให้แล้วนะคะ หากใครว่างๆ แบบเฮ้ยชีวิตน่าเบื่อมากเลยช่วงนี้ไม่มีอะไรทำ อยากทำอะไรใหม่ๆก็ ลองหันมาทำคุกกี้เนยสดนะคะ รับรองว่ามันก็ไม่ได้อร่อยแบบ5ดาวค่ะทุกคน แต่ก็คือสำหรับงานแม่บ้าน มันทำแล้วมันมีความสุข มันมีสมาธิค่ะทุกคน จิตใจเราไม่วอกแวกเนาะ คือทำไปเปิดเพลงฟังไปนะคะ เปิดรายการโหนกระแสฟังพี่หนุ่มพูดไป หรือใครจะเปิดธรรมะ หรือใครจะเปิดแอดชีรัตหรืออะไรก็ตามแล้วแต่นะ คือมันจินตนาการได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วเราก็แบบทำออกมาทุกคนค่ะ ผลงานของเราอ่ะ คือเราคิดว่าเฮ้ยอาจจะทำไม่ได้ แต่พอจริงๆเอ้ย ลองผิดลองถูกไปมันทำได้ค่ะทุกคนค่ะนี่ดูฝีมืออุ้มนะ อุ้มไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าจะทำคุกกี้เนยสดแบบได้เก่งค่ะทุกคนคือตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะ อยู่บ้านนอกสระกราวอ่ะไม่ได้รู้จักอะไรเลย อะไรคือเนยเฮ้ยอะไรคือการแบบอบขนมมีเตาอบไม่ได้รู้เลยค่ะทุกคนค่ะจนเรานะคะ เปลี่ยนเส้นทางมาอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ยเราก็เรียนรู้ไปค่ะ แล้วแต่ก่อนมันไม่ได้มี YouTube นะ เราก็ลองผิดลองถูกค่ะทุกคนค่ะถามแม่ย่าบ้างนะคะ ถามคนนู้นคนนี้บ้างที่แบบขนมตรงเนี้ย ใครที่เอามาฝากเราแล้วเรากินแล้วแบบเฮ้ยมันอร่อย เราก็ถามเขาเอาค่ะทุกคนแล้วก็จดสูตรเอาอย่างเงี้ย อย่างกับข้าวหลายอย่างของ Serbia นะคะของเซิร์ฟนะคะ หรือของฮังการีนะคะ หรือกับข้าวฮังการีนนั่นเองนะคะ อุ้มก็จะถามแม่ย่านะคะ เอาเป็นแบบเมนูหลักๆ ที่สามีของเราอ่ะคือชอบกินนะคะ ไม่ได้ทำเป็นหมดทุกอย่างนะคะ ทุกคนคะอุ้มก็จะจำแค่นั้นนะคะ 2-3 เมนูอย่างเงี้ย คือแค่นี้มันก็โอเคแล้วค่ะทุกคน แค่นี้มันก็ทำให้ชีวิตแม่บ้านของเรา มันไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะ แต่ว่ามันก็แบบทำให้มันลื่นไหลขึ้นนะคะ ทำให้มันสะดวกสบายขึ้น ไม่ต้องคิดว่าวันนี้สามีจะกินอะไรอะเปลี่ยนเมนูมาเมนูนู้นเมนูนี้ มันก็โอเคนะคะทุกคนค่ะ ดังนั้นการมาอยู่เมืองนอกนะคะ การรู้จักปรับตัวนะคะ การรู้จักเข้าหาคนอื่น มันสำคัญนะคะทุกคนค่ะ ในการทำคุกกี้เนยนะคะ คนนะคะฝั่งยุโรปนะคะ คน Serbia คนเยอรมันนะคะ ประเทศอื่น อุ้มไม่แน่ใจนะคะทุกคนค่ะ อันนี้พูดถึงประเทศที่อุ้มเคยไปอยู่นะคะ แล้วอยู่และมีประสบการณ์เนาะ ขนมคุกกี้เนยนะคะ เขาจะทำช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะทุกคนค่ะ เป็นประเพณีของเขาไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ว่าเขาจะทำช่วงนี้นะ เป็นเทศกาลนะคะที่ เขาเรียกว่าเป็นเทศกาลนะคะ เป็นช่วงนะคะ เทศกาลที่คนในครอบครัวมารวมตัวกันนะคะ แล้วการทำคุกกี้เนยเนี่ย เขาก็จะเหมือนว่า ครอบครัวนะคะ ช่วยกันทำ หม่าม้าลูกๆนะคะป๊าป๊านะคะ อยู่ในครัวช่วยกันทำมีความสุขสนุกสนานนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นคล้ายๆกับถ้าบ้านเราก็เป็นช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์อะไรเงี้ย กลับบ้านไปห่อข้าวต้มอย่างนั้นเลยค่ะทุกคนคะ แต่ฝั่งของยุโรปนะคะ เขาก็จะเป็นการทำไอ้ขนมคุกกี้เนยเนี่ยแหละค่ะ แล้วเด็กๆก็ได้ รังสรรค์จินตนาการนะคะ ว่าอยากได้สัตว์ตัวไหนนะคะ อยากได้ท็อปปิ้งเป็นน้ำตาลสีอะไร มีแฟนตาซี อยากได้ต้นคริสต์มาสสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันเป็น กิจกรรมนะคะ ที่ทำสำหรับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ในช่วงฤดูหนาวค่ะทุกคนค่ะ ปลอ อุ้มต้องขออภัย FC ทุกคนทุกท่านเลยนะ เพราะว่า เพลงที่ทุกคนได้ยินนะทุกคนคะในแอปเนี้ยที่อุ้มตัดต่ออยู่ตอนนี้อุ้มใช้แอป InShot ในการตัดต่อค่ะทุกคนแล้วมันมีเพลงให้เลือกน้อยมากนะคะ ไม่เหมือนแอปพลิเคชันเก่าที่อุ้มเคยตัดต่อที่อุ้มเคยใช้งานมาเกือบ 3 ปีนะคะ อุ้มก็เลยนะคะมี choice ในการเลือกเพลงในการที่จะนำมาลงคลิปให้ทุกคนได้รับชมรับฟังน้อยมากนะคะ แล้วอุ้มเคยลงไปค่ะทุกคนคะมันไปติดลิขสิทธิ์นะทั้งๆที่อุ้มจ่ายรายปีค่ะทุกคน แต่ว่า ถึงกระนั้นเพลงที่อุ้มเอามาลงในแอป แล้วไปลง YouTube นะคะ มันก็ยังติดลิขสิทธิ์ ซึ่งมันงงมากเนาะ อุ้มก็เลยนะคะ ลงเพลงเท่าที่อุ้มลงได้ นั่นก็คือมันมีแค่2เพลงเท่านั้นที่อุ้มลงประจำแล้วไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะทุกคน ซึ่งแอปเก่านะคะ แอป KineMaster ที่อุ้มเคยใช้มีเพลงให้เลือกเป็นร้อยนะคะ แล้วไม่มีการติดลิขสิทธิ์เลยค่ะทุกคนค่ะ อุ้มก็เลยคิดว่าอุ้มอาจจะกลับไปใช้แอปพลิเคชันเก่า แต่ว่าราคามันค่อนข้างแพงค่ะทุกคน ปีหนึ่งจ่ายประมาณ 1,500 บาทนะคะ แต่แอปที่อุ้มใช้อยู่ตอนนี้แอป InShot ปีหนึ่งมันใช้ ค่าใช้จ่ายนะคะ อุ้มจ่ายประมาณ 500 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน อุ้มก็เลยตอนนี้กำลังคิดอยู่นะว่า อุ้มจะกลับไปใช้แอปเก่าดีไหมคะทุกคน หรือว่าจะลองใช้แอปนี้ต่อไป ซึ่งมันแบบตะขิดตะขวงใจ ซึ่งมันขัดใจอุ้มมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ดังนั้นเพลงที่อุ้มเลือกมาในคลิปมันก็จะเป็นเพลงซ้ำเพลงเดิม ซึ่งอุ้มเข้าใจนะคะว่า FC บางคนบางท่านอาจจะเบื่อ เพราะว่าอุ้มก็เบื่อเช่นกันค่ะ ในการทำคุกกี้เนยนะคะ ถ้าเราจะท็อปปิ้งด้วยน้ำตาลสีนะคะ น้ำตาลต่างๆ หรือว่าท็อปปิ้งนะคะ ลายนู้นลายนี้ทุกคนค่ะ อุ้มใช้เทคนิค อุ้มไม่รู้ว่า บางคนที่เขาเป็นมืออาชีพเขาใช้เหมือนเราหรือเปล่านะคะ อุ้มก็ใช้ไข่ขาวนี่แหละค่ะที่เราเหลือจากการทำแป้งนะคะ มาทาค่ะทุกคน แล้วเราก็โรยท็อปปิ้งลงไปค่ะ เป็นน้ำตาลนะคะ หลากหลายสีสันเนาะ อันนี้อุ้มจะทำไปฝาก ลูกๆนะคะ ของพี่คนไทยค่ะ
Die All-Inclusive Entertainment App.
เราจะใช้ระยะเวลาในการอบคุกกี้เนยนะคะ ประมาณ 30-40 นาทีขึ้นอยู่กับเตาอบของแม่บ้านแต่ละบ้านเลยนะคะ อุ้มบอกแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น fix ไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะว่าเอ้ยต้อง 40 นาทีต้อง 30 นาที มันไม่ใช่นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเตาอบของแต่ละบ้านน่ะ มันแรงไฟมันเหมือนกันหรือเปล่า มันไม่เหมือนค่ะทุกคนดังนั้นก็ค่อยๆดูไป ค่อยๆสังเกตไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุกกี้เนยของเราเนาะก็ถ้าใครจะใส่กระปุกหรือใส่ถุงนะคะไว้ไปฝาก เพื่อนๆนะคะก็แล้วแต่ตามใจชอบของเราได้เลยค่ะ ค่ำนี้สวต้องดูแลเด็กๆนะคะต้องจับลูกๆล้างเท้าล้างมือนะคะคนเดียวเพราะว่าอุ้มอบขนมค่ะทุกคนในตอนที่อุ้มถ่ายเนี่ยมันยังมีบางขนมนะคะบางอันที่มันยังอยู่ในเตาอบค่ะทุกคนอุ้มขี้เกียจล้างมือก็เลยบอกสวว่าเธอจัดการลูกๆไปเลยนะฉันเนี่ยยังแบบมีอะไรให้ทำอยู่แกก็บอกเออโอเคเดี๋ยวฉันจับลูกๆล้างมือล้างเท้าเองแล้วกันนะคะแล้วลอตตี้เป็นน้องหมาที่แบบ คือเขาจำยอมจำใจแล้วค่ะเขารู้ชะตากรรมค่ะทุกคนค่ะว่าเขานะคะจะเข้าบ้านนะคะตอนค่ำๆก็คือจะต้องจับโดนนะคะจะต้องโดนจับสิต้องโดนจับล้างมือนะคะล้างเท้านั่นเองค่ะลอตตี้เนาะก็เลยยอมจำนนฟ้าดินนะคะโดยดีแต่โคล่านะคะเป็นหมาที่แบบตัวใหญ่บึกบึ้นนะคะไม่มีเอวแล้วตอนนี้เป็นหมูไปแล้วนะคะมี FC บอกว่าเป็นหมูไปแล้วนะโคล่าอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะตอนนี้โคล่านะคะจากหมาน้อย เป็นหมูน้อยไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะซึ่ง โคล่าน่ะเป็นหมาตัวใหญ่ก็จริงก็คือไม่กลัวเลยเวลาใครเดินผ่านมาเนี่ยฉันเห่าฉันอยากจะเห่าฉันก็เห่าฉันไม่กลัวนะคะแต่ว่า ตอนช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาโคล่ากลัวมากค่ะทุกคนด้านนอกจุดพลุนะน้องก็แบบเข้ามาซบนะคะจะเข้ามาแบบเอาเขาเรียกว่าเอาเนี่ยค่ะตรงจมูกนะคะแบบมาชนเราให้เราแบบลูบนะคะให้เราแบบเกาให้ก็คือเขากลัวค่ะทุกคนค่ะก็อย่างว่าเนาะเสียงดังนะคะสัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่เขาก็กลัวเนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับกำลังใจการติดตามนะคะแล้วก็คอมเมนต์ดีๆเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบาย